สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกคนค่ะห่างหายไปนานเนาะค่ะหลายอาทิตย์เลยที่บ่ได้ลงคลิปอยู่ใน YouTube มื้อนี้ คึดมัน <laughs> เพราะช่วงนั้นก็ติดภารกิจค่ะ ไอ พอดีเก็บกวาดบ้านข้างในเฮาสิมีของเล่นชิ้นใหม่ค่ะซื้อของซื้อรถ RTV มาใหม่ค่ะแต่ว่าบ่ทันได้ไปรับอยู่ รอให้เขาเจ้า ประกอบเสร็จก่อนค่ะเพราะว่ามันบ่คืออันเก่ามันมีประตู <laughs> มันมีหน้าต่างค่ะอันนี้ วันนี้ก็เลยยุ่งยางกันจักหน่อยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ค่ะเมียนเฮียนเมียนศาลมื้อนี้ออมสิออกไปซื้อกับข้าว แต่ก่อนสิซื้อกับข้าวค่ะมันอากาศหนาวเนาะค่ะก็เลย รถมันมีน้ำแข็งติดอยู่ก็เลยต้องได้สตาร์ทไว้จัก5นาที จัก6นาทีจั่งซี้ก็จั่งค่อยสิออกได้นะคะเพราะว่า ห้องจอดรถข้างในเฮาน่ะมันเต็มไปด้วยอย่างอื่นเฮาก็เลยบ่ได้จอดข้างในค่ะเฮาเลยเลือกจอดข้างนอกเดี๋ยวสิพาเบิ่งบรรยากาศก่อนนะคะก่อนสิเดินทางเนาะสตาร์ทรถไว้แล้วเอารถคันน้อยไปคือเก่าล่ะค่ะ มันสะดวกสบายไปไสมาไสค่ะออกไปซื้อแต่เช้านี่ ก็สิได้ไปซื้อแต่เช้านี่เนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าถ้าช่วงสายๆมาคนก็อยากหลายจักหน่อยค่ะ บรรยากาศ หิมะร่วงลงมามื้อหนึ่ง เต็มเลยค่ะยังว่าสิหายไปแล้วก็บ่หาย ซื้อรถพ่วงมาใหม่นำค่ะพี่น้องก็สิได้ไปเอารถที่เว้าให้ฟังนั่นล่ะค่ะว่าซื้อ RTV ไว้ แต่ยังประกอบไม่เสร็จค่ะเขาเจ้าโทรมาว่าประมาณสิ้นเดือน รถแทรกเตอร์ก็เอาไว้ถ้าเกตค่ะเกตหิมะ นี่ค่ะ น้ำแข็งก็ใกล้ละลายเบิดแล้วค่ะ พาเบิ่งบรรยากาศ เดี๋ยวจะแวะไปซื้อของด้วยนะคะ อ้าวค่ะพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง เรื่อยๆมาฮอดบ้านแล้วค่ะพี่น้องบัดนี้สิเฮ็ดแนวกินบ่แม่นสิเฮ็ดดอกเฮ็ดแล้วค่ะ ขนมจีนน้ำยา ค่ะ น้ำยาลูกชิ้นค่ะน้ำยากะทิ ลูกชิ้นค่ะ มาค่ะพี่น้องมากินนำกันค่ะวันนี้ <laughs> ได้ผลไม้มาค่ะ เดี๋ยวสิพาผลไม้น้อย จะพาให้เด็กๆทั้งสอง สิพาให้ลูกกับสามีค่ะ หอมหอม ไหนออกอ่ะ บ้านเฮาเอิ้นแคนตาลูปเนาะค่ะ นี่ค่ะ ปาดจั่งซี้เลยให้คุณกิน ครบแล้ว นี่ เสร็จแล้วค่ะ อ้าวค่ะพี่น้อง จั่งใดกะขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเด้อค่ะ เดี๋ยวจะลงวิดีโอลงใน YouTube ให้เบิ่งเรื่อยๆ เนาะค่ะ ช่วงนี้กะยากยังยากยุ่งๆ จักหน่อยค่ะ เรื่องนั้นเรื่องนี้ ก็เลยบ่ทันได้เฮ็ดคลิป บ่ทันได้เฮ็ดหยัง เดี๋ยวช่วงเนี่ยดีขึ้นแล้ว เดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปลงให้เบิ่งเรื่อยๆ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเนาะค่ะ ผู้ใดบ่ทันได้ติดตามเข้ามาหรือหลง